สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ จริยธรรมอิสลาม โดยอาจารย์ฆอซานี มูซอ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงประสบกับพี่น้อง ที่กำลังร่วมรับชมและรับฟังอยู่ทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วันนี้เรามีโอกาสได้มาพูดคุยมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงประสงค์ให้สิ่งดังกล่าวนี้เกิดขึ้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่นี่คือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประสงค์ให้เกิดขึ้นในฐานะเราเป็นผู้ที่ศรัทธาเราก็จะต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆพี่น้องที่รักยิ่งในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับในครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยเกี่ยวกับความประเสริฐนะครับของการมีจรรยามารยาทที่ดี นะครับก็ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงคุณลักษณะนิสัยนะครับนั้นถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทคุณลักษณะนิสัยในตัวมนุษย์เนี่ยนอกจากมันจะแบ่งออกเป็นคุณลักษณะนิสัยที่ดีกับคุณลักษณะนิสัยที่ไม่ดีแล้วมันยังถูกแบ่งออกเป็น ตามฐานเกิดของคุณลักษณะนิสัยอีกฐานเกิดของคุณลักษณะนิสัยเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับเป็นคุณลักษณะนิสัยที่ มีมาแต่ธรรมชาติหมายความว่าอย่างไรก็หมายถึงเป็นคุณลักษณะนิสัยโดยทั่วๆไปนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานได้มอบให้กับมนุษย์ทุกคนซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับมนุษย์สามารถรับรู้ได้จากจิตใต้สำนึกของตัวเราเองอันได้แก่อารมณ์โกรธ อารมณ์ขันอารมณ์เศร้า อารมณ์รัก อารมณ์ที่เกิดความพอใจเป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คือลักษณะนิสัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับมนุษย์ตั้งแต่เกิดมาแล้วครับฉะนั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็จะมีอารมณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นพื้นฐาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องสอน นะครับมนุษย์ไม่ต้องไปสอนว่าแบบนี้เรียกว่ารัก แบบนี้เรียกว่าโกรธแบบนี้เรียกว่าเศร้าสิ่งต่างๆเหล่านี้มัน มีอยู่ในตัวตนของมนุษย์แล้วแต่คุณลักษณะนิสัยอีกประเภทหนึ่ง นะครับเป็นคุณลักษณะนิสัยที่จะต้องได้รับการฝึกฝน จะต้องมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ นะครับในการเข้าสังคมก็ดีในการเรียนรู้นะครับจากตำรับตำราก็ดี คุณลักษณะนิสัยประเภทนี้นะครับถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือไม่สามารถที่จะรับรู้มันออกมาได้ ฉะนั้นเราจะต้องศึกษาจึงเป็นหน้าที่นะครับของมุสลิมของมุมินทุกคนในการที่จะศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องของจรรยามารยาท บางคนบอกว่าทำไมจะต้องเรียนด้วยนะครับจรรยามารยาทฉันเกิดมาฉันก็มีมารยาทแล้ว ไม่ถูกนะครับจรรยามารยาทเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการสั่งสอน ต่อตัวเราเอง เราจะลองดูง่ายๆนะครับเวลาที่ จะนำคนคนหนึ่งเนี่ย เข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ มีคนใหญ่คนโต เขาอยู่กันเยอะๆถ้าเราคนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนไปนะครับแน่นอนนะครับถ้าเราเข้าไปในงานนั้นเนี่ยคนใหญ่คนโตที่อยู่ในงานเนี่ยเขาก็คงจะ ต่อว่านะครับ ต่อว่าต่อคนที่จัดงานว่าปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาได้อย่างไรให้คนเหล่านี้เข้ามาบริการได้อย่างไรเห็นไหมครับนี่เป็นเพียงแค่งานนะครับที่มนุษย์จัดขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติต่อพระเจ้าและเราไม่เรียน อะไรจะเกิดขึ้นครับ ฉะนั้นการที่จะทำอามานอิบาดะห์อะไรก็ตาม นะครับมารยาทต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ การละหมาดอย่างไร ก็ต้องเรียนรู้การถือศีลอดอย่างไรก็ต้องเรียนรู้จะใช้ความเคยชินอย่างเดียวไม่ได้ นะครับเราจะต้องมีมารยาทนะครับมารยาทต่อพระเจ้าเนี่ยเราก็ต้องมี นะครับไม่ใช่ก็ฉันละหมาดมาแบบนี้ฉันละหมาดแบบนี้มาตั้งแต่เด็กฉันก็จะทำแบบเนี้ย คุณจะมาสอนอะไรฉันไม่รู้ปล่อย ฉันจะละหมาดแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะถือศีลอดแบบนี้ไม่ได้ฉันจะรับประทานอาหารแบบนี้ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าหากว่าเรายอมจำนนต่ออัลลอฮ์แล้ว เราก็ต้องยอมอดทนต่อการศึกษาอดทนต่อการเรียนรู้อดทนต่อการ บอกสอนกับสิ่งที่มันขัดกับความสำนึกคิดของเราบางอย่างเวลาที่เราได้รับการฝึกการสอนจากผู้รู้เนี่ยมันอาจจะขัดกับสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีต เราจะต้อง ปรับเปลี่ยน นะครับเพื่อนะครับให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตหนึ่งที่เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักการศาสนาอย่างครบถ้วนพี่น้องที่รักยิ่งในอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ประการต่อมาที่จะมานำเสนอต่อพี่น้องในวันนี้นะครับก็คือหน้าที่ของมุมินที่จะต้องปฏิบัตินะครับด้วยกับลักษณะนิสัยต่างๆหน้าที่ของมุมินที่จะต้องปฏิบัติต่อบุคคลต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างอันที่หนึ่ง หน้าที่แรกเลยเป็นหน้าที่ที่สำคัญและถือว่าเป็นหน้าที่หลักเป็นเป้าหมายหลักของการที่คนคนหนึ่งของการที่มนุษย์เนี่ยถูกทำไมครับสรรสร้างขึ้นมา ก็คือหน้าที่ที่มุมินจะต้อง พึงปฏิบัติต่อพระเจ้า มุมินทุกคนนะครับจะต้องทราบและสำนึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ชีวิตของเราเกิดมาทำไม เป้าหมายในการดำเนินชีวิตคืออะไรและอะไรคือเป้าหมายของการที่มนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาบนโลกดุนยานี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเอาไว้นะครับว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน และข้ามิได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใด เว้นแต่เพื่อเคารพภักดีต่อข้า พี่น้องครับเป้าหมายสำคัญของการที่มนุษย์ถูกบังเกิดขึ้นมาของการที่มนุษย์ถูกสรรสร้างขึ้นมาบนโลกดุนยานี้ก็เพื่อที่จะเป็นผู้ที่เคารพปฏิบัติภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับที่มุมินผู้ศรัทธาจะต้องตระหนักให้มากๆมุสลิมหลายคนทุกวันนี้นะครับ ไม่สำนึกต่อการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเขาขึ้นมาให้เป็นมนุษย์ บางคนไม่เคยละหมาดเลย บางคนไม่เคยถือศีลอดเลย บางคนไม่เคยทำความดีอะไรเลยบางคนมีความคิดที่แปลกๆความคิดที่แปลกๆยังไงหมายความว่า ฉันเกิดมาเป็นมุสลิมฉันไม่ทำความเดือดร้อนให้กับใคร ฉันไม่ได้ละหมาดแต่ฉันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ฉันไม่ถือศีลอดแต่ฉันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร อัลลอฮ์ไม่เอาผิดฉันหรอก ความคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับผู้ศรัทธา จะต้องศึกษา นะครับว่าอะไรที่เป็นการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาจะต้องปฏิบัตินั้น เรานะครับให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากจะในด้านอัลรุบูบิยะห์แล้ว ในด้านอัลอูลูฮียะห์ เราก็จะต้องมีด้วย อัลอูลูฮียะห์ก็คือการที่เรานั้นเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าและเคารพภักดีอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว อัลอูลูฮียะห์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในด้านอัลรุบูบิยะห์เนี่ย บางคนเชื่อนะมุสลิมทุกคนเชื่ออัลลอฮ์เป็นผู้ที่บริหารกิจการทุกอย่างเป็นผู้ที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาเป็นผู้ที่ดลบันดาลสิ่งต่างๆแต่พอในด้านการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาก็เชื่อแต่พวกเขาไม่กระทำ นั่นหมายความว่าในด้านอัลอูลูฮียะห์เนี่ยเขาให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ไม่เต็มร้อย ไม่ละหมาดไม่ถือศีลอดนี่เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับที่เรานั้นจะต้องตระหนักให้มากๆแน่นอนครับ มุมินหลายคนเนี่ยมุสลิมหลายคนเนี่ยเชื่อแล้วก็ปฏิบัติต่ออัลเลาะห์แต่เราอย่าเอาตัวเรารอดเพียงคนเดียว อย่าเอาตัวเรารอดเพียงคนเดียวเราอยู่ในสังคมเนี่ยเราไม่ได้อยู่แค่คนเดียวนะครับพี่น้อง เรามีเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเราละหมาดไหม เพื่อนฝูงเราถือศีลอดไหม เพื่อนฝูงเราทำความดีอะไรบ้างไหม เพื่อนฝูงเราทำความชั่วอะไรหรือเปล่าเราตักเตือนเขาหรือเปล่า อย่าลืมนะครับว่าเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่งอาซาบส่งการลงโทษมาเนี่ย ไม่ได้ส่งมาแค่คนทำความผิดอย่างเดียวนะ ส่งมาโดยรวม เราก็อาจจะโดนด้วย ฉะนั้นนะครับ อย่าเอาตัวเรารอดเพียงคนเดียว บางคนแม้กระทั่งคนในครอบครัว ก็ยังไม่สามารถที่จะว่ากล่าวตักเตือนได้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับหน้าที่ของมุมินที่ จะต้องปฏิบัติต่อพระเจ้า ประการต่อมานะครับหน้าที่ของมุมิน ที่พึงปฏิบัติต่อตนเอง ข้อนี้หลายคนมักจะลืม หน้าที่ของมุมินที่พึงจะปฏิบัติต่อตนเอง พี่น้องครับ ตัวเราเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างตัวเรามาและได้มอบอามานะห์ให้กับเรา ได้มอบหน้าที่ให้กับเรา เรานั้นมีอามานะห์ในการที่จะดูแลรักษาร่างกายอันนี้ ให้ดีที่สุด ไม่ใช่ปล่อยไปแบบวันๆนะครับจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เมื่อพระองค์ได้มอบความไว้วางใจให้กับเราแล้ว เราก็จะต้อง เอาความไว้วางใจอันเนี้ยนะครับมาปฏิบัติให้ดีที่สุด เวลาไม่สบาย เรารักษาดูแลตัวเองหรือเปล่า การรับประทานอาหารรับประทานอาหารที่ฮาลาลหรือเปล่า หรือว่ารับประทานอะไรก็ได้เจออะไรก็ได้อิสลามทานได้ฉันก็ทาน แบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เราไปให้ความไว้วางใจกับคนต่างศาสนิก ที่เขาเขียนข้างหน้าว่าอิสลามทานได้ อิสลามทานได้แต่ กระบวนการ ในการทำมาอย่างไร อาหารที่เขาซื้อมาเนี่ย เขาซื้อมาจากไหนไก่เนี่ยถูกต้อง ตามหลักการหรือเปล่า นะครับเนื้อวัวที่เขาเอามาเนี่ยถูกต้องตามหลักการหรือเปล่า ในการประกอบอาหารเนี่ยเขา เอาสิ่งที่เป็นนายิสเนี่ยใส่ลงไปในการประกอบอาหารเหล่านั้นหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ ในการที่มนุษย์นั้นจะต้องปฏิบัติต่อตนเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวไว้นะครับในซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่31นะครับว่าวะกูลูวัชรบูวะลาตุสริฟูอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีน และสู่เจ้าทั้งหลายจงกินวัชรบูและก็จงดื่มวะลาตุสริฟูและอย่าได้ฟุ่มเฟือยนะครับตรงนี้เป็นคำสั่งใช้หมดเลย นะครับเป็นกิริยาคำสั่งใช้หมดเลยวะกูลูจงกิน กินนั้นกินอย่างไร กินอาหารประเภทไหน นะครับ หน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติกับเราในการที่จะเลือกกินวัชรบู ในการดื่มดื่มอย่างไร นะครับดื่มน้ำอะไร น้ำชนิดไหนมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือเปล่าหรือว่า ดื่มไปหมดเลยนะครับอะไรที่ดื่มได้ดื่มหมดขอให้เป็นน้ำแล้วกัน วะลาตุสริฟูคำสั่งนี้สำคัญ และอย่าได้ฟุ่มเฟือยอย่าได้สุรุ่ยสุร่าย ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วก็จะใช้ได้หมดนะครับ มีเงินฉันซื้ออะไรฉันซื้อฉันอยากจะใช้อะไรฉันใช้ แต่ว่าการซื้อการใช้นั้นมันไม่เกิดประโยชน์อะไร มันเกิดความฟุ่มเฟือยกับตัวของเราบางคนซื้อของมาเยอะแยะเลยนะครับแต่ไม่เคยใช้เลยเสื้อผ้ามีเต็มตู้นะครับหยิบใช้ไม่ถูก หลายครั้งนะครับเวลาผม บางครั้งในเวลาผมไปสอนหนังสือเนี่ยผมเนี่ยจะมีเสื้อซ้ำไปซ้ำมาอยู่ไม่กี่ตัวนะครับผมไปสอนหนังสือนักเรียนถามครู ในตู้เสื้อผ้าครูมีเสื้ออยู่แค่ 4-5 ตัว เห็นครูใส่เป็นวันนักเรียนบางคนเนี่ยจำได้เลยวันจันทร์ครูใส่เสื้อสีนี้วันอังคารครูใส่เสื้อสีนี้ วันพุธครูใส่เสื้อสีนี้ บางครั้งก็ต้องเป็นการที่ผมทำแบบนี้เพื่อเป็นการสอนนักเรียนไปในตัว คำถามที่นักเรียนถามมาเนี่ยมันจะสร้างคำตอบให้กับนักเรียนและมากลายเป็นคำตอบของผมก็จะกลายเป็นคำสอนให้กับนักเรียนไปในตัวการที่ครูใส่เสื้อมาน้อยสีนะครับมีอยู่ไม่กี่ตัวเพราะครูไม่ต้องการที่จะตัดเสื้อมาแล้วก็ เก็บไว้ในตู้ใส่ครั้งเดียวนักเรียนบางคนนะครับใส่เสื้อครั้งเดียวนะครับใส่ซ้ำไม่ได้ นะครับมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ทำไมครับ อบรมกับบุตรหลานของเรานะครับในการใช้ชีวิตแบบมุมินในการใช้ชีวิตแบบผู้ศรัทธา นะครับ และก็อีกประการหนึ่งนะครับหน้าที่ที่เรา พึงปฏิบัติต่อผู้อื่น อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อิสลามไม่ได้สอนให้เราอยู่ตัวคนเดียวนะครับ อิสลามสอนให้เราอยู่กันเป็นญะมาอะห์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตักเตือนซึ่งกันและกัน เห็นคนที่เขามีความลำบากกว่าให้หยิบมือ นะครับยื่นเข้าไปช่วย นะครับให้ช่วยเหลือเด็กกำพร้า ช่วยเหลือคนที่ทำไมครับอนาถาช่วยเหลือแม่ม่าย ช่วยเหลือคนยากจนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ศาสนานั้นได้บอกได้สอนกับเราท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ กล่าวเอาไว้นะครับว่าอัลมุมินุลิลมุมินิกัลบุญญานิยะชุดดุบะดุฮุบะฎอ ความสัมพันธ์นะครับระหว่างมุมินหรือว่าผู้ศรัทธานั้น เปรียบได้ดังกับอาคาร ที่ ส่วนต่างๆเนี่ยมันจะคอย เกื้อหนุนเสริมสร้างความแข็งแกร่งซึ่งกันและกัน แล้วก็จะต้องคอย สอดประสานนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ศาสนาเนี่ยได้สอนกับเราเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกได้ย้ำเตือนกับเรา เรานั้นจะต้องไม่เป็นคนที่ ละทิ้งสังคมเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน แล้วก็ปล่อยปละละเลยสังคมว่าสังคมจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่สนใจแบบนี้ไม่ถูกนะครับ หลายคนนะครับที่ ในแต่ละวันเนี่ยเขาใช้ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่แต่กับตัวของเขาเองอยู่กับครอบครัวของเขาเพียงอย่างเดียว แบบนี้มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวการที่ คนคนหนึ่งนะครับอยู่ในสังคมจะต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เรามีญาติเรามีเพื่อน เรามีคนรู้จักนะครับเราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีหะดีษหลายหะดีษนะครับได้พูดถึงการสัมพันธ์ที่ดีต่อกันการมี จิตใจที่ดีต่อกันเช่นหะดีษที่พูดถึงการตอบรับการเชิญชวนเวลาที่เขามาเชิญทำไมครับ เชิญให้ไป รับประทานอาหารที่บ้านเชิญให้ไปร่วมงานวะลีมะห์เป็นหน้าที่ของมุมินเป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาจะต้องตอบรับคำเชิญชวนเหล่านั้นแล้วก็ไป แต่พวกเราหลายคนบางคนเนี่ยไม่อยากไป แต่เวลาเขาเชิญเนี่ย เดี๋ยวจะเชิญไปรับประทานอาหารนะเชิญมางานวะลีมะห์ด้วยนะหลายคนไม่อยากไปครับแต่กล่าวว่าไงครับกล่าวว่าอินชาอัลลอฮ์ คำว่าอินชาอัลลอฮ์ของบางคนนี่ใช้ผิดนะครับ ใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์แปลว่าไม่อยากไป เลยกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์จะได้ไม่บาป ใช้ผิดนะครับคำว่าอินชาอัลลอฮ์นั้นหมายถึงว่าเรามีเจตนา ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าเรานั้น จะไป นะครับแต่บางครั้งด้วยกับอัลลอฮ์ไม่ทรงประสงค์ให้เราไปเราก็เลยไปไม่ได้แต่บางคนใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์อ๋อไม่ไปแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ไม่ไปแน่นอนนึกในใจอินชาอัลลอฮ์ไม่ไปนะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตนะครับก็สรุปสั้นๆนะครับว่าหน้าที่หลักๆของมุมินของผู้ศรัทธามีอยู่ด้วยกัน3ประการหนึ่ง นับหน้าที่หลักที่จะต้องปฏิบัติต่อพระเจ้า2หน้าที่หลักที่ปฏิบัติต่อตนเองและ3หน้าที่หลักที่จะต้องปฏิบัติต่อสังคมวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ฆอซานี มูซอ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม